สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลเดียนะ วันนี้เซลเดียพาชมนิสสัน Almera รุ่น EL นะคะ ราคา 589,000 แต่คลิปวันนี้ไม่ใช่คลิปธรรมดาค่ะ เพราะสีที่เดียพาชมเป็นสีพิเศษนะคะ เราเรียกว่าสีเหลือง Yellow Volcano นะคะ หรือว่ามาบอกเซลเดียก็ได้ว่าเซลเดียอยากได้สีเหลืองภูเขาไฟอะค่ะ จัดให้เลยงามๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดียพาชมนะว่าสีเหลืองภูเขาไฟของเรานะ มันสวยยังไงนะคะ มันแตกต่างกับข้างนอกยังไง ข้างนอกทำได้ไหมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมค่ะ เรามาดู Almera สีเหลืองกันอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับสีนี้ลูกค้าให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะคันนี้เราใส่สเกิร์ตแบบเท่ๆมาให้เลยนะลูกค้าแต่ตัวสเกิร์ตตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ลูกค้าอยากได้ทรงแบบไหนนะคะ เราเอามาทำสีให้ได้นะคะ การทำสีตัวนี้เราก็ทำสีจากอู่บอดี้เพนท์ของทางนิสสันเมกาเราเองเลยนะคะ พูดได้เลยว่านิสสันเมกาเราเนี่ยดังในเรื่องของการทำสีมากๆนะ เดี๋ยวเดียให้ดูชุดสเกิร์ตก่อนแล้วเดี๋ยวพาตามด้วยชุดสีนะคะ แบบแรกเลยสเกิร์ตรุ่นนี้ที่เราใส่มานะคะ เราใส่มาให้เพื่อที่จะดีไซน์ให้มันตัดในตัวของตัวขอบที่มันเป็นสีเงาดำแบบนี้นะ ให้ขับสีของตัวรถสีเหลืองขึ้นมานะคะ บริเวณเบ้าตรงนี้เนาะรุ่นที่เราเอามาทำคันนี้เป็น EL ดังนั้นรถคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้สำหรับใครที่อยากติดตั้งก็อย่างเช่นเคยค่ะ บอกเซลเดียนะเดี๋ยวเซลเดียดูให้แล้วก็ส่วนกระจังด้านหน้าสังเกตความแตกต่างปกติแล้วอะถ้าเป็นตัว two-tone ของเราก็จะเป็นสีโครเมียมเนาะเราก็ตัดด้วยดำอย่างนี้นะคะ แต่คันนี้ความพิเศษคือเราก็จัดให้เป็นแบบ two-tone เป็นสีของตัวรถตัดกับสีดำขับสีให้มันดูเด่นขึ้นมาอีกนะคะ มาเดี๋ยวเดียพาดูด้านข้างนะคะ ว่ารุ่นนี้เราใส่แม็กลงแม็กแบบไหนมาให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวแม็กลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ 17 เช่นเคยค่ะ แต่คันนี้นะความพิเศษมาให้เราใส่มาเป็นแม็กสีทองเนาะเป็น guideline ด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากจะใส่แม็กสีทองในรถคันสีอื่นๆ ก็สามารถดูสีจริงได้นะคะ ว่าชอบไหมนะเหมาะกับที่เราอยากจะได้ไหมอย่างที่เราคิดไว้ไหมคะตัวนี้ก็สามารถใส่ให้ได้ แต่คันนี้จะไม่ได้เหมือนอีกคันนึงสีขาวเนาะที่เราจะใส่เมโมครอบมาให้นะคะ ก็แยกให้ดูบางคนชอบครอบบางคนไม่ชอบครอบก็แล้วแต่ที่ลูกค้าชอบเลยนะ มาดูสีด้านบนกันค่ะคันนี้นะ เราทำหูกระจกมาเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้เป็น two-tone กับตัวรถนะ ตัวรถเนี่ยสังเกตว่าหลังคาจะเป็นหลังคาดำแล้วก็เราทำสีมาเป็นสีเหลือง ดูเม็ดสีนะลูกค้าดู metallic นะคะ ดูความเงาและเขาเรียกว่านะ เคลือบสีมาอย่างดีนะลูกค้าเวลาสีโดนแสงมาสังเกตนะ มุกเงายังขึ้นอยู่นะลูกค้าสวยมากๆนะคะ สำหรับกลุ่มที่ลูกค้าเป็นสายเล่นทำสีนะลูกค้าจะรู้เลยว่าสีแบบนี้ไม่ใช่สีธรรมดานะลูกค้าไม่ใช่ทำเกรดราคาถูกนะคะ เพราะสีบางสีบางที่ทำมามันไม่ขึ้นเงา สีราคาถูกมันจะไม่ค่อยสวย ของเราใช้ของที่ดีแบบวัตถุดิบพรีเมียมทุกคันแล้วก็นำบางสีเป็นสีนำเข้ามาด้วยนะลูกค้า มาดูด้านข้างนะ ตรงนี้หูมือหูจับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะ สังเกตว่าเราจะใช้เป็นการ two-tone นะคะ เป็นสีดำสีเหลืองสีดำแบบนี้ ตัดให้มัน ขับมาเข้มๆหล่อๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวสเกิร์ตนะ เราก็ยังทำเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้มันเข้ากับตัว metallic ของตัวรถสีเหลืองที่เราทำมานะคะ ในส่วนของตัวหลังคาตัวนี้นะ สังเกตความ smooth นะ เส้นตัดขอบสีของเราเก็บงานเนี้ยบมากนะลูกค้า เดี๋ยวเดียพาดูด้านหลังดีกว่าด้านหลังว่าทำมาเป็นแบบไหนนะ ลูกค้าดูนะด้านหลังตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ทรงสูงนะคะ แต่ว่าเราทำตัด two-tone ให้อีกเช่นกันเพื่อให้ด้านบนสีดำเนี่ยมันไปรับกับตัวหลังคาดำแล้วก็ด้านล่างสีเหลืองเนี่ยให้มันรับกับตัวรถนะลูกค้าอย่างที่ได้บอกดูการตัดเส้นขอบการทำสีนะ เก็บงานเนี้ยบทุกจุดนะลูกค้างานของเราพูดได้เลยว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ และตัวอเมร่านะ ตัวอักษรตัวนี้เราก็ทำสีดำให้นะลูกค้าปกติมันจะเป็นโครเมียมเนาะเป็นสีเงินเงินเงาเงาตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำให้สำหรับลูกค้าที่อยากจะทำตัวโลโก้ตัวนี้ในรุ่นอื่นๆนะ ให้เป็นสีดำก็สามารถแจ้งได้นะคะ เราก็ทำให้ได้นะ เพราะว่าเราก็ทำเป็นอู่สี body paint เองในนิสสันอเมริกาเลยนะคะ ด้านล่างของตัวสปอยเลอร์ของตัวสเกิร์ตตัวนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่ได้บอกนะรถคันนี้ทำสีหรือว่าในเกรดของตัวสปอยเลอร์สเกิร์ตทั้งหมดสามารถเลือกแบบเลือกทรงได้เพราะว่าของเราอ่ะมีให้เลือกทรงแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เราจะทำเป็นสีดำตัดขอบมาแบบนี้นะคะ ตัวปลายท่อจริงยังอยู่ข้างในเนาะอย่างที่บอกไอเสียหมุนเวียนอากาศได้ตามปกตินะคะ แต่ความพิเศษของรถคันนี้อย่างที่เดียบอกต้นคลิปไปเนาะว่ารถคันนี้เป็นตัว EL นะคะ เดี๋ยวเดียพาดูว่า EL คันนี้เดียแปลงร่างให้น้องเป็นแบบไหนบ้างนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยค่ะ มาดูภายในของ Almera สีเหลืองของเราคันนี้นะทุกคนเรายังคงคุมโทนน้องกลับเข้ามาในสีดำเหลืองเหมือนเดิมนะคะ ปกติแล้วในเกรดของ EL นะลูกค้ามันจะไม่มีหน้าจอมาให้นะคะ จะเป็นหน้าจออนาล็อกธรรมดาเป็นแบบปุ่มกดเนาะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบนั้นก็สามารถติดตั้งตัวเดิมๆของเขาได้เลย แต่สำหรับบางคนอยากจะเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะคะ touch screen ได้นะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะ ก็สามารถแจ้งได้นะเซเดียติดตั้งให้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เราก็เอาจอเดิมออกมาแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของตัวคอนโซลเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นหุ้มคอนโซลให้เป็นสีดำตัดตะเข็บสีเหลืองนะลูกค้าไล่มาจนถึงตัวพวงมาลัยเนี่ยให้มันเข้ากันนะคะ ก็คือหุ้มหนังให้เป็นสีดำนะคะ ตัดตรงกลางให้เป็นสีเหลืองเนาะแล้วก็เดินตะเข็บสีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้มันคุมโทนกัน แล้วในส่วนของตัวเบาะหนังเนี่ยเราก็เปลี่ยนเบาะนะคะ จากเบาะผ้าเดิมๆเขาเป็นเบาะผ้ามา เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ด้วย แล้วก็ตัดตะเข็บสีเหลืองเช่นกัน รวมไปถึงตรงแผงพับประตูด้านข้างนะคะ ที่เท้าแข็งด้านข้างเนาะตัวนี้ก็เป็นสีดำตัดตะเข็บสีเหลืองเหมือนกันนะคะ แต่ในสีอื่นๆ หรือรุ่นอื่นๆ เบาะหนังดีไซน์แบบนี้นะ ลูกค้าอยากได้เป็นเบาะสีอื่น ตะเข็บสีอื่นแจ้งได้นะ เรามีแบบสีมีเฉดสีให้เลือกเยอะมาก แบบตะเข็บให้เลือกนะ เฉดสีก็เยอะมากเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปใน Almera เนี่ยเป็นรถอีโคคาร์ที่ ขับสนุกนะ ดูแลง่ายนะ และรถเนี่ยก็กว้างภายในนั่งแล้วรู้สึกว่าโปร่งสบายด้วยนะคะ การขับขี่ภายในก็ทำให้เรา joy ในการขับรถมากขึ้นเนาะ เป็นไงกันบ้างคะกับนิสสัน Almera สีเหลืองภูเขาไฟของเรานะ โดนใจใครบ้างไหมเอ่ยอย่าลืมนะ ชอบสีนี้เดินมาบอกเซลเดียเลย อยากได้สีเหลืองภูเขาไฟนะคะ จัดให้งามๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วใช้เงินออกรถนะคะ ก็แค่เริ่มต้นเพียง 9,999 เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีโปรพิเศษมาอีก 2 เด้งด้วยนะคะ เด้งแรกเลยลูกค้านิสสันเก่านะ บอกเลยว่าเราฟรีค่า maintenance ให้นะคะ เรามีแพ็กเกจ safe safe ให้ 6 ครั้งนะคะ ดูแลกันให้ยาวๆเลย แล้วก็เด้งที่ 2 นะคะสำหรับลูกค้าข้าราชการรัฐวิสาหกิจรับส่วนลดเพิ่มไปอีก 10,000 บาทเลยนะคะ โปรดีๆ มีมาไม่บ่อยเช่นเคยค่ะ ใครสนใจก็ทักหาเซลเดียได้นะ เบอร์ 081-859-3033 ค่ะ จัดให้ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า อยากดูสีแบบไหน อยากดูชุดแต่งแบบไหน บอกเซลเดียได้นะคะ จัดให้ไม่เคยขัดอยู่แล้วค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ